สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับเนณรัณเน PERSES ครับ
อ๋อวันนี้ต้องเป็นพี่ดาราแล้วอะคะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
จริงๆวันนี้คุณต้องมีใครมาด้วยหรือเปล่า
ใช่จริงๆตอนแรกต้องมาเป็นคู่มากับพี่ณะ
แล้วทำไมพี่ณไปไหน
พี่ณะเป็นภูมิแพ้มันถ่ายรูปมาแบบ เต็มหลังเลยแบบ
อืม
ภูมิแพ้ขึ้น
ก็เลยต้องออกงานคนเดียว
ก็เลยต้องพักใช่ครับผมก็เลยมาคนเดียว
เมื่อไหร่เราจะได้โคจรมาเจอกันขนาดซีรีส์ <laughs> พี่คุณยังป่วยหนีเหรอ
<laughs> เออเขาชอบหนีผมครับผม
เออมีอะไรอยากฝากไปบอกเขาไหม
อืมใช่ ก็หายไวๆครับไว้เจอกัน
อ่ะเป็นไงในเรื่องนี้รับบท character เป็นใครคะ
แล้วบทเป็นตินครับผมเป็นตินตอนย้อนอดีตเป็นแบบช่วง flashback อะไรอย่างนี้
ก็คือพี่ พี่นาตอนเด็ก
พี่นาตอนเด็กครับผมใช่
นี่คุณจะเป็นสัมปทานอย่างนี้ตลอดเลย
<laughs> เขาเรียกว่าเป็นอะไรวะเป็น privilege น้องครับผมใช่
อ๋อ นักแสดงหน้าเหมือน
นักแสดงหน้าเหมือนครับ
เอออันในเรื่องนี้ character ในเป็นยังไง
ก็เป็นแบบว่าเป็นพี่ของตุลที่แบบว่าต้องคอยแบบดูแลน้องตุลมาแบบตลอดอะไรอย่างนี้ใช่ก็เป็น
อืม
part ที่เราก็เหมือนต้องแสดงความอบอุ่นของพี่ชายแหละอะไรอย่างนี้ครับผมอืมอืม
อืม เป็นไงคะชอบไหมการแสดง
ชอบนะเหมือนเป็นอีกหนึ่ง way ที่เราก็อยากลองแล้วก็แบบได้มีโอกาสมาก็แบบขอบคุณพี่ๆ ผู้ใหญ่ทุกคนเลยครับที่แบบเออให้ผมมาได้ลองแบบ
อืม
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูโดยที่แบบเออก็ยังไม่เคยเห็นผลงานก่อนๆด้านการแสดงมาก่อนเลยอะไรอย่างนี้ครับผม
อยากแบบมีโอกาสถ้ามีโอกาสแบบเป็นตัวหลักยาวๆอะไรอย่างเงี้ยอยากไหม
เฮ้ยถ้าถ้าได้ก็ฝากด้วยนะครับผมดีครับ
ยังมีคิวเหรอ
<laughs> ก็เดี๋ยวหาได้ครับผมหาได้หาได้
อ๋อเรียกได้ว่าก็คือชอบอยู่แล้วเพราะเพราะเราก็ชอบอะไรทางนี้อยู่แล้วใช่ไหม่
ครับ ใช คือแบบเราก็ชอบดูหนังชอบเอองานแบบงานเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วแบบได้มาลองทำก็รู้สึกเหมือนได้ explore ตัวเองดีได้แบบค้นหาตัวเองในแบบ มุมใหม่ๆหรือแบบมุมที่เราไม่เคยใช้บนเวทีอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ครับผมก็ถ้ามีโอกาสมีก็ได้นะครับผม
<laughs> พอเข้ากองไปถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆคิว
คุณจะต้องเจอกับใครบ้าง
ก็จะมี น้องน้องที่เล่นเป็นพี่อิงฟ้าตอนเด็กครับผมซึ่งเราก็ต้องแบบใช้เวลาในการจูนกันให้เป็นแบบพี่น้องให้ความรู้สึกพี่น้องรู้สึกผูกพันกันจริงๆอะไรอย่างนี้ครับผมก็ต้องเวิร์กช็อปกันด้วยแล้วก็
อ่า อ่า
ในกองจริงๆก็จะมีเจอพี่อิงชาอิงฟ้าด้วยเป็นฉากที่แบบเหมือนพี่อิงฟ้าเขาแบบมายืนดูตอนอดีตอะไรเงี้ย
อ่า
เออเออก็แบบได้เจอกันแวบๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
เออ
เจอกันแค่เนี้ยแหละครับ น้อง
เพราะเราเป็นอยู่ใน part อดีตอะเนาะ
ตุลตอนเด็ก ใช่แล้วก็คุณแม่คุณพ่ออะไรอย่างงี้แค่นี้เลยครับผม
เอออ่าให้พี่เนยฝากหน่อยสำหรับซีรีส์
ใช่ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมครับผมก็เป็นกำลังใจให้การแสดงของผมด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนสนุกครับ
ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่นาด้วย
เป็นกำลังใจให้พี่นะให้หายจากภูมิแพ้ด้วยครับ
<laughs> อ่าเป็นยังไงบ้างคะพี่ยี่สิบหกแล้ว
อ่าก็เป็นปีอีกปีหนึ่งที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะแบบว่าช่วงยี่สิบห้าเข้ายี่สิบหกอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
ได้ไปนู่นไปนี่ได้โชว์ที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรา ได้รับประสบการณ์เยอะๆมากๆเลยครับผม
อืม ปีนี้ก็มีแบบว่ารวมพลใต้ตึกเหมือนเดิมแต่ว่าแบบแฟนๆเยอะขึ้น
ครับผม อ่าใช่ตอนแรกตกใจมากว่าคนมาเยอะขนาดนี้เราก็
อืม
เกรงเหมือนกันแบบเออคือครั้งครั้งครั้งที่แล้วเรารู้สึกว่าเป็นคนที่เรารู้สึกว่ายังพอจะ เสียงไมค์ไปถึงทุกคนอยู่แต่ว่ารอบนี้เหมือนคือคือแบบข้างหลังคือไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงไมค์เลยด้วยซ้ำมั้งเออเราก็เลยแบบแอบเกรงใจแล้วก็แบบเออ
เออ เออ
กลัวว่าเขาจะแบบเสียเที่ยวนิดนึงแต่ก็แบบพยายามเดินไปหาทุกคนทั่วถึงที่สุดครับผม
เออ เป็นไงพอตอนที่เปิดลิฟต์ลงมาแล้วแบบหรือว่ามีใครถ่ายรูปให้เราขึ้นไปดูก่อนปะหรือว่าลงมาเห็นเลย
จริงๆตอนแรกมีพี่ทีมงานเขาถ่ายมาตอนช่วงแบบ
เริ่มเริ่ม
ก่อนเริ่มเริ่มใช่ที่แบบยังไม่เยอะมากเราก็เลยแบบยังไม่ได้เตรียมใจขนาดนั้นครับผมแต่พอมาเจอจริง
อ่าแล้วพอตอนเปิดลิฟต์ลงมา
โอ้ก็คือแบบคนเยอะมากยิ่งตอนเดินไปข้างหน้าคือแบบโห
อ่า
ขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบเออมาหากันครับผมแล้วก็เออหวังว่าจะแบบทุกคนมีความสุขกลับไปนะครับผม
เพราะเป็นพลังความหล่อของพี่ยี่สิบหกหรือเปล่าคะมันเลยดึงดูดคนมาเต็มตึกเลย
อุ้ยก็ไม่หรอกมั้งก็เขาก็อาจจะแบบเอ้ยบังเอิญเจอเราแล้วก็แบบเอออยากมาเจอใช่
บังเอิญเจอเหรอไม่มั้งเขาต้องตั้งใจนะสองทุ่มครึ่งอ่ะ
<laughs> เออเออก็นั่นแหละครับผมก็ดีใจที่ทุกคนมาหากันครับ
เออ เออหลายคนแบบชมตลอดช่วงนี้พี่เนยออกงานก็คือแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษตลอด
เออจริงเหรอผมก็ปกติป่ะ
หล่อปกติ หล่อเป็นปกติ
<laughs> ปกติครับผม
อ๋อแต่แบบหลายคนบอกบอกว่าช่วงนี้คุณดูแบบว่าเออดูเป็นแบบพี่ยี่สิบหกดูแบบ
อืม โอ
โต้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อาจจะเป็นเออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้สึกตัวเองไม่รู้สึกเหมือนกันครับ
เออหรือว่ารู้สึกตัวเองยังเด็กอยู่
ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเด็กอยู่ยังแบบไม่ต่างจากยี่สิบห้ายี่สิบหกเอ้ยยี่สิบห้ายี่สิบสี่เท่าไหร่เลยอะเออยังรู้สึกแบบยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องแบบเรียนรู้ไปอีกเยอะเลยฮะ
เออ เออ
อืมอืม
เราเพื่อนๆในวงแบบให้ของขวัญหรือว่าอวยพรอะไรมั้งไหม
ก็มีแค่กิตตินก็เข้ามากอดครับผมปาล์มก็เข้ามา happy birthday พี่จังก็เข้ามาเฮ้ย happy happy birthday นะเว้ยปักกี้ก็มา happy birthday ครับผม
เออ เออ
ใช่ก็มีแต่คำพูดไม่มีของขวัญเลยครับผม
<laughs> อันนี้คือทวงว่า ทวงเลย
<laughs> ไม่เข้าใจเข้าใจว่าทุกคนทำงานกันเยอะไงแบบว่าก็เลยแบบไม่มีเวลาไปซื้อของขวัญหรือแบบไม่มีเวลามาแบบเออคิดถึงว่าจะซื้ออะไรให้ขนาดนั้นเข้าใจได้แต่ว่าติดค้างไว้อยู่นะครับผม
ทวง อืม อืม เออติดไว้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อแล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็ก่อนหน้านี้แบบว่าช่วงก่อนวันเกิดก็มีแบบไปงานแต่งญาติแล้วก็ได้เจอแบบญาติๆทุกคนอะไรอย่างงี้เขาก็แบบพี happy birthday ล่วงหน้ากันเรียบร้อยแล้วครับผมใช่
อืม อ่ะเราเป็นพี่ผูกเราเรามีความคาดหวังอะไรบ้างในปีนี้ของเราที่จะแบบ
ปีนี้ของเราเหรอ
ปีข้างหน้าเนี่ยที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
อืมถ้าส่วนตัวเลยเนี่ยรู้สึกว่า เราก็ยังอยาก ให้ทุกอย่างมันพาเราไปเจอกับอะไรใหม่ๆเรื่อยๆแล้วเราก็แบบอยากจะสนุกกับทุกคน ให้เต็มที่แล้วก็แต่ถ้าเกิดความคาดหวังของวงเลยก็คงอยากแบบให้ทุกคนมีความสุขทุกครั้งที่เจอกับเราแล้วก็แบบอิ่มกับโชว์ของพวกเราทุกครั้งครับผม
พี่เนยมีเป้าหมายอะไรบ้างไหมแบบสำหรับเราที่ว่าเออแบบเราวางแผนไว้ว่าเอออยากจะทำให้ได้ก่อนสามสิบอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนสามสิบเหรอ ไม่ไม่เคยคิดอะแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ เขาน่าจะคอนเสิร์ตใหญ่มั้ง
อืม
เออถ้าก่อนสามสิบก็คงต้องคอนเสิร์ตใหญ่แหละ
อุ้ยอันนั้นมันก็เร็วแล้วเดี๋ยวมันก็มีแล้ว
<laughs> ไม่ก็เป็นเป็นเป็นความคาดหวังตอนนี้แล้วกัน
เออ
เออเออว่าแบบอย่างน้อยก็ถ้ามีคอนเสิร์ตใหญ่ก็ก็น่าจะดี
เออ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้ามีคอนเสิร์ตเราอยากมี solo stage ของเราไหม
solo stage เหรอ ผมก็ต้องมีอยู่แล้วแหละแบบว่าก็น่าจะเป็นอีก stage ที่ทุกคนน่าจะแบบอยากดูแล้วพวกเราก็แบบน่าจะอยาก โชว์ให้ทุกคนเห็นด้วยว่าแบบเออ character ของเรามันเป็นยังไงกันบ้าง
ช่วงนี้แบบว่า PERSES ก็ออกงานแทบจะทุกวันแต่ว่าแฟนๆก็ยังตามมาให้กำลังใจแบบแต่ละ stage ก็คือเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ครับผมเยอะจริง
แล้วก็ร้องเพลงได้อะไรได้ตลอดเลยพวกคุณแบบเป็นยังไงบ้าง
อืม มัน <clears throat> มันอิ่มอ่ะมันแบบเหมือนแบบพอเราไปโชว์แล้วแบบมีแฟนๆมาดูมี PERSES มาดูแล้วก็ร้องไปด้วยกับเรามันแบบ เออเรามันไม่เหนื่อยอ่ะมัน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 รู้สึกไม่เหนื่อยเลยแล้วก็แบบรู้สึกอยากจะ enjoy กับทุกคนในทุกๆครั้งที่ไปเลยครับผม
อืม
อืมอืม
แล้วเรามีอยากอยากทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
อยากทำอะไรเพิ่มเติมเหรอ ก็ แสดงก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรให้เราค้นหาต่อก็ถ้ามีอีกก็น่าจะดีครับผมแล้วก็จริงๆรู้สึกว่า ปีที่ไอ้รอบที่แล้วเราเคยเราได้ไปแบบ แจกงานแจกลายเซ็นในงานหนังสืออะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบ
เออ เออพูดถึงงานหนังสือคุณทำไมคุณเหตุการณ์อะไรคุณถึงไปอยู่ในหนังสือเล่มนั้นได้
ก็จริงๆมันเริ่มจากที่เราไปงานเปิดตัวหนังสือของทาง Avocado Book
อืม
ใช่แล้วก็แบบเจอพี่ทอมแล้วพี่ทอมก็แบบเหมือนก็แบบเออก็เข้ามาถามว่าเอ้ยปกติเขียนหนังสือปะเนี่ยอะไรเงี้ยเออแล้วก็เออเขาก็ชวนไปเลยแล้วก็งงๆว่าแบบ คือตอนแรกเขาคือคือตอนแรกยังไม่มีโปรเจกต์นี้คือแบบเขาก็บอกว่าถามเฉยๆว่าแบบเออเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็น ทำความรู้จักกันว่าแบบปกติเขียนหนังสืออะไรไหมเราก็บอกเออเราก็มีเขียนอยู่เรื่อยๆแต่ว่ายังไม่เคยเขียนหนังสือเลย
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วแบบพอสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยพี่ทอมก็แบบทักมาบอกว่าเออเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์นี้นะแบบเออลองจะลองเขียนดูไหม เราก็เลยแบบ โอเคลองดูลองดูก็ได้เพราะว่าเราก็อยากเขียนอยู่แล้วแล้วก็แบบก็เลยได้โอกาส
ทำไมพี่เนถึงเลือกเพลงนั้นจริงเพลงนั้นมันเป็นเพลงในหน้าบีเลยนะ
ใช่คือ มันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าคือตอนแรกเราก็เลือกเลือกแบบหลายเพลงเลยแล้วก็รู้สึกว่า ไอเพลงเนี้ยจริงๆเราก็ไม่เคยฟังเหมือนกันแต่ว่าไปเปิดเจอแล้วก็รู้สึกว่า mood หรือว่าเนื้อเพลงหรืออะไรต่างๆอ่ะมันเป็นแบบ ความรู้สึกที่เราก็รู้สึกอยู่เหมือนกันอะแล้วเราก็คิดว่าเออถ้าเราได้สื่อสารหรือว่าอะไรที่เรากำลังอินอยู่แล้วมันน่าจะแบบทำออกมาได้ดีครับผม
อืม
อืมก็เลยเลือกเพลงนี้
เรียกได้ว่าแบบหลายคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะว่าแบบเออมาอยู่ดีก็มาโผล่ในบทบาทนักเขียนแล้วก็แบบด้วยเนื้อหาที่คุณเลือกมันก็เป็นแบบเพลงในหน้าบีอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เออ แล้วมีวันนั้นก็มีแฟนๆไปแบบว่าเยอะมาก
อ่าใช่ก็ เป็นการแจกลายเซ็นครั้งแรกที่อบอุ่นมากๆในฐานะนักเอ่อเกือบเขียนนักลองเขียนแล้วกัน
ในฐานะนักเขียนหรือว่า เออ
<laughs> ยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่านักเขียนขนาดนั้นเพราะว่าก็แบบรู้สึกว่า เรายังต้องลองมันไปเรื่อยๆแหละเออรอแบบสักพักก่อนแล้วกันอะไรอย่างงี้แล้วก็รู้สึกว่าเรายัง ชอบ moment นั้นอยู่แล้วก็แบบเอออยากให้มีอีก
อืม
ครับผม
มันจะมีโอกาสไหมที่ครั้งครั้งต่อไปคุณอาจจะแบบเก็บประสบการณ์การเป็น PERSES เพื่อไปเป็น หนังสือสักเล่มหนึ่ง
โหก็ต้องรอดูว่ามันจะมีอะไรให้แบบให้เขียนถึงได้บ้างเออ
เออ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายพี่เนยฝากแฟนๆหน่อยกับซีรีส์แล้วก็ฝากเพลงด้วยครับ
ครับผมก็ฝากซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ผมมาเล่นเป็นพี่ณะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับซีรีส์นะครับผมแล้วก็ฝากเพลงบริการดด้วยนะครับผมของ PERSES สามารถรับชมได้ที่ YouTube Genius Underscore Official ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ